ได้ฟังเจ้าถอยร้อยแล มาแก่แรง รวนลาม เห็นเป็นหญิง จะเหยียดยาม ช่างบ้ากามเสียใหญ่ เราเป็นสตรี มีค่า แต่เจ้ามันบ้าเกินคน ไปหาสัตว์หน้าคน มันจะได้ปล้นความใคร ถ้าสัตว์มันขาย ราคา
ขอเดชะ พระโอรส พระยา สะดด ไปเลย เรื่องไรจะเกิด ให้เปิดเผย พระองค์ควรเอ่ยเหตุผล จะทำการ สิ่งใด มันต้องได้ ประโยชน์ ต้องตามฆ่า ร่างโคตร สวมใจโหด อีกคน จะเป็นหัวหอก ออกทัพ วันนี้ ขอดับ เครื่องชน
ฟังไอ้ขุนพล คู่ใจ มันทำให้ได้ ความคิด ต้องคิดสู้ อย่างงูพิษ ต้องสร้างอิทธิพล ต้องคิดสู้ อย่างเสือ ต้องอยู่ให้เหนือ กว่าลา จะคิดเป็นคน มีค่า ต้องอยู่อย่างฟ้า เหนือฝน จะสร้างจุด ยุทธศาสตร์ จะสร้างอำนาจ ชื่อเสียง หากใครคิดสู้ กูไม่เลี้ยง เดี๋ยวชื่อเสียง กูหล่น หากใครมีเล็บ มีเขี้ยว จะจับ มาเคี้ยวทุกคน
ขอเดชะทรงได้โปรด พระองค์วิตกการใดหรือพระเจ้าค่ะ บัดเดี๋ยวนี้แผ่นดินของเรานั้น ได้เปลี่ยนแปลงไปมาก พระองค์รู้บ้างหรือเปล่า
เอ๊ะ เจ้าพูดประหนึ่งว่าเจ้ารู้อะไรดีไปกว่าเรา ไหนเจ้าลองพูดไปสิ
ขอเดชะ บัดนี้เสด็จพ่อของพระองค์นรบดี ได้ทำการอุปเสก ระหว่างองค์ราชบุตร สุรินทาหู กับพระหลานหลวงตะละวดีไปไม่กี่เวลาแล้วพระเจ้าค่ะ
แล้วทำไมข้าไม่รู้ในการนั้นเล่า
คือว่า กลัวพระองค์ท่านนั้นจะเสียใจ ในเรื่อง
เรื่องอะไรกันวะ ในเมื่อกูก็เป็นญาติคนหนึ่ง
ขอเดชะทรงได้โปรด เสด็จพ่อของพระองค์ท่านนั้น จัดพิธีอุปเสกสมรส เช่นเดียวกัน ท่านพ่อของพระองค์นั้นถือโอกาส ยกราชสมบัติให้กับเสด็จพี่ของพระองค์ท่าน เสด็จพ่อของพระองค์นั้น กระหม่อมฉันคิดว่า เจตนาที่ไม่ให้พระองค์รู้ ถ้าเกิดพระองค์รู้เข้านั้น พิธีสมรส คงจะไม่เรียบร้อยเป็นแน่ ให้พระองค์รู้ภายหลัง หากพระองค์รู้ภายหลังแล้ว คงจะไม่โกรธพระเจ้าค่ะ
เจ้านึกรู้ว่าคนอย่างเราจะหายเจ็บได้ง่าย ลองพยายามฟังคำข้าให้ดี
รับด้วยกล่าว
อีก7 ราตรี ให้เจ้าเตรียมกำลังทัพไปรอข้าที่ชายแดน ส่วนข้าพเจ้าวันนี้ จะเข้าเฝ้าพ่อเป็นการส่วนตัว เพื่อทูลถามเรื่องบางอย่าง มาดว่าตกลงกันไม่ได้ นั่นหมายความว่า กูจะทำศึกกับพ่อกู
บัดนี้พระองค์ท่าน ไปหาเสด็จพ่อ ดูซิว่า เชงผู้เชงนั้น จะฆ่าเสด็จพ่อได้หรือเปล่า
ณอาสนะ พระตำหนัก ที่สมศักดิ์ ที่นา เฉลิมขวัญ หันษา เป็นคู่วิวาเหมาะสม เหมือนแสงทอง ส่องทวีป คู่กับ ประทีปโคมเทียน ได้ร่วมชีวิต สถิตเสถียร ตามลาดมนเทียน ประถม สมสกุล บุญยฤทธิ์ ได้รัก สู่อิท ธาลม
อยู่กันนานแล้วไม่เบื่อบ้างเหรอเพคะท่านพี่
เจ้าพี่มี เมียน่ารักอย่างเงี้ย
ปากหวานเสมอนะเพคะ
พูดจากใจจริงต้องหาว่าปากหวาน เมื่อสิ้นแสงละวี ก็สู่ราตรีพิศวาส ขอเชิญเมียรัก อัครราช มาร่วมอาจพิลม
อย่าด่วนพี่ลมเมื่อสมรัก น้องกลัวจะชัก รวนเล พอพี่ได้ชมเมื่อสมคะเน กลัวแพ้เสน
ทำไมล่ะ แห่ม
ห์ พระสนม
ทั้งพวกสนมนางนาฏ
เชื่อได้เหรอเพคะ
พี่ก็ไม่ปรารถนา
น้องเป็นเพียงคู่เสน่หา ขอเป็นเพียงผ้าที่ห่ม
พี่ขอจูบ อิงแอบ ขอจูบแนบ
ท่านพี่
กินเนื้อ
พอถูกเขาเคียงเสียงเครือ หัวใจก็เหลือจะคม
รักจากใจ ไหลท่วม
ต่างฝ่ายต่างรวมมือ บรรทมมือ
นี่มันก็ดึกมากแล้ว เอาไว้พรุ่งนี้น่ะ พี่จะพาน้องไปเดินเที่ยวอุทยานด้วยกันนะ
เพคะท่านพี่ ดึกมากแล้วพักผ่อนดีกว่านะเพคะ
ดีจ้ะ ตลวดี เจ้าเห็นเงาที่ผ่านไป เมื่อสักครู่นี้หรือเปล่า
เห็นเพคะท่านพี่แต่ไม่รู้ว่าเป็นเงาของใคร หม่อมฉันหวั่นใจเหลือเกิน หม่อมฉันอยากรู้ว่าเงานั้นเป็นเงาของใครเพคะท่านพี่
ตลวดี นั้นเราก็จงอย่าช้าอยู่เลย ยามวิกาลเช่นนี้ยังมีคนมาเดินอยู่พี่คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องร้ายก็ได้รีบไปดูกันเถิด
เพคะ
ขัตติยะ นาละบดี เอ่ยผู้มีศักดิ์ ในตำหนัก ชั้นใน เอ่ยไม่หม่นมอง เป็นพระชนก ปกครอง เอ่ย ของแผ่นดิน เมื่อสิ้น ภาระ เอ่ยอภิปราย จะสละ มงกุฎ เอ่ยให้บุตรชาย จะได้ ครองเมือง เอ่ยสืบเนื่องไป ทั้งฝ่ายซ้ายฝ่ายฟ้า เอ่ยไม่พามอง จะหยุดพัก ปกครอง สู่ที่บรรทม
ว่าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
ยามนี้เสด็จพ่อ ช่างมีความสุขกับการหลับเสียจริงๆคงจะเห็นดีกับการมอบแผ่นดินให้กับเจ้าพี่สุรินทราหู เป็นแท้ หาได้นึกถึงข้าพเจ้า ผู้เป็นลูก ที่ไม่ได้มีส่วนในแผ่นดินนี้บ้าง เอาเถอะ ข้าพเจ้าขอสิ้นสุดการเป็นพ่อลูก ไว้เพียงชาตินี้ กรรมใดที่ข้าพเจ้าก่อในเวลานี้ ก็ขอให้อภัยด้วยเถิด อย่ามีชีวิตอยู่เลย เฮ้ย เสด็จพ่อ ใครกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย เขาเป็นใคร ใครกันแน่เนี่ย
เฮ้ยหยุด
ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ในลักษณะใด ข้าก็จำเจ้าได้ เพราะเจ้าคือเชงผู้เชง
<laughs> ขอบใจเจ้าพี่ ที่ยังไม่ลืมลักษณะข้าพเจ้า แต่พี่กำลังลืมความเป็นพี่น้อง
น้องท่านช่างเจรจาไร้เหตุผลและพูดจาบัดซบที่สุดตัวเองคิดฆ่าท่านพ่อยังไม่มองว่าตัวนั้นชั่ว
ใครเล่าที่ทำให้ข้าพุทธยิ่งนี้ ไม่ใช่เสด็จพ่อหรอกหรือ การที่ท่านพ่อ มอบแผ่นดินให้เจ้าพี่สุรินทราหูฝ่ายเดียว ทุกคนแล้วแต่ความปลื้มปิติ ส่วนข้า ได้แต่ความเสียใจไว้คนเดียว ด้วยเหตุนี้ ข้าจึงตัดสินใจฆ่าเสด็จพ่อ เพื่อลบความอายและความเจ็บปวด ฟังให้ดีเถิดสุรินทราหูพี่กู อีก7 เพลา กูจะยกกองทัพจากเมืองหน้าด่าน มาทวงบัลลังก์นี้ขึ้น
สุนทราหูลูกพ่อ
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ถวายบังคมเพคะ
ไอ้คนเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นใคร แล้วไอ้คนที่กล้าเข้ามาในตำหนักในของเสด็จพ่อน่ะ เจ้ารู้จักมันไหมเห็นมันไหมลูก
ข้าพเจ้าพูดไป ก็ไม่ทราบว่าทูลกระหม่อมจะทรงเชื่อหรือไม่ เพราะคนคนนั้น มัน
สุรินทราหูลูกพ่อ บอกมาเถอะลูก พ่อพร้อมจะรับฟังอยู่แล้ว มันเป็นใครแล้วลูก
คนร้ายมันไม่ใช่ใคร มันคือพระน้องท่านเชงผู้เชงพะยะค่ะ
เอาอะไรมาพูดเนี่ย เชงผู้เชงเป็นลูกของพ่อ พ่อรู้นิสัยใจคอเขาดี เขาไม่เป็นเช่นนั้นแน่
เชงผู้เชงต้องการคิดจะปลงพระชนท่านพ่อ มีหนำซ้ำยังขู่อาฆาตอีกว่าอีก7 เพราจะยกกองทัพมาเพื่อชิงแผ่นดินของท่านพี่สุรินทราหูเพคะ
ไม่จริง นี่เจ้าสองคน ฉลอยว่า อิจฉาน้อง คิดว่าน้องจะมาแย่งราชสมบัติในวังหลวงแย่งเป็นเจ้าแทนเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่พะยะค่ะ
พ่อคิดผิดและดูเจ้าผิดไป สุรินทราหูนับตั้งแต่นี้ต่อไป ราชสมบัติพ่อจะไม่ยกให้เจ้าแล้ว แล้วก็จะไปไหนก็ไป
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
ทำยัง ดีแล้วเพคะ
เหมือนมัจจุราช ประกาศงาน หัวใจ มันสั่น ละลิก หัวใจ มันเจ็บ เหมือนเล็บมาจิก เหมือนถูกหยิก เสียอยู่ มันเสียวแปลบ แสบปวด เหมือนตอกด้วยลวดตะปู
ต่อไปนี้เราจะทำยังไงดีแล้วเพคะ
ใจเย็นๆก่อนเถอะนะ
โอ้ทูลกระหม่อมเมื่อจอมเมือง ท่านถูกหาเรื่องดูหมิ่น ต้องถูกลงโทษอย่างโหดหิน สงสารสุรินทร์ ลาหู นับแต่นี้ พี่กับน้อง คงขาดห้องรับนอน เหมือนนกขมิ้น บินล่อน ยามหนาวร้อน ก็ไม่รู้ ต้องเหมือนนก ที่ขาดรัง ที่ต้องระวัง สัตว์ลาย ต้องสู้โลก โยกย้าย ไม่รู้จะตาย หรืออยู่ ระวังแต่เหยี่ยว เฉียวชอก ไม่กล้าพงก หัวชู ยังไงดีแล้วเพคะ
อะไร จะเกิด มันก็ต้องเกิด จงฟัง พี่เถิดเมียแก้ว
เราจะอยู่ที่ไหนกันดี
จงหยุดเศร้า ซึมแซว
ผมฉันกลัวเพคะ
พี่พร้อมแล้วจะสู พี่จะสู้ อยู่ที่นี่ พี่จะไม่หนี ไปไหน พี่จะสู้ อยู่ที่นี
ผมฉัน่จะอยู่ด้วยเพคะท่านพี่
เจ้าอย่าได้หนี เลยน้อง ชีวิตเราพี่เพื่อพ่อ มากอดคอตายคู่ อันว่าบ้านเมืองนี้ มันต้องมีผู้นำ ถ้าคืนเลี้ยงคน ยำ มันคงจะยำเราอยู่ ไอ้พวกนรก เอียงซ้าย
ผมฉันกลัวเพคะ
มันต้องตายอย่างสัตว์ ต้องตามฆ่า ให้สาหัส แล้วก็ตัด หัวถู
ท่านพี่
ถ้าควักใจ ได้สะดวก จะเชือดให้พวกมันดู
เฮ้ย บัดนี้หัวใจกูเกิดแพ้แค้น ไอ้น้องพญา มึงพร้อมจะไปกับกูแล้วหรือยังวะ
ขอเดชะทรงได้โปรด การใดที่เป็นธุระของพระองค์ท่านนั้น ข้ารองพญา พร้อมที่จะตายด้วยทุกเมื่อ เชิญเถอะพระเจ้าค่ะ อย่าให้เวลามันล่วงเลยไปเลย ศึกสงครามครั้งนี้ กระหม่อมฉันจะสู้ ชีวิตจะหาไม่พระเจ้าค่ะ
ดีมาก เพลานี้ กูจะเอาความแค้นของกูคืนให้จงได้ไป
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้ามไปถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ